ยก10 นิ้วขึ้นวันทาอภิวาท กล่าวประกาศขอขมาคงคาใส สิ่งที่ทำไม่ถูกต้องประการใด ขออย่าได้ทุกขมตรมชีวี ประเพณีลอยกระทงจงรักษา สืบทอดมาแต่โบราณการวิถี นำใบตองคล้องดอกไม้ใจเปรมปรี แสนยินดีอาชีวะร้อยเอ็ดร่วมลอยกระทง วันลอยกระทง ประเพณีอันงดงาม สืบทอดมาตั้งแต่โบราณกาล เป็นมรดกทางประเพณีวัฒนธรรมอันล้ำค่าของคนไทย ในค่ำคืนวันพระจันทร์เต็มดวงขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 วันที่ประชาชนคนไทยทุกภาคส่วนทั้งในและต่างประเทศได้สืบสานประเพณี วันลอยกระทงจึงเป็นประเพณีที่มีความสำคัญวันหนึ่งของไทย จังหวัดร้อยเอ็ดก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่มีการจัดงานประเพณีลอยกระทงมาเป็นระยะเวลาอันยาวนาน ภายใต้ชื่องาน สมมาน้ำคืนเพ็งเส็งประทีปเพื่อขอขมาพระแม่คงคาได้ลอยทุกข์ลอยโศก ลอยสิ่งไม่ดีให้พ้นไปและขอพรรับสิ่งดีๆให้เข้ามา อีกทั้งในวันนี้ยังเป็นเหมือนงานรื่นเริง ให้ผู้คนได้เฉลิมฉลอง เสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตในปีนี้วิทยาลัยอาชีวศึกษาร้อยเอ็ดได้พร้อมใจกันร่วมสืบสานประเพณีลอยกระทงด้วยการประดิษฐ์รังสรรค์กระทงประทีปที่มีความประณีตงดงามด้วยฝีมือและความหมายทางความคิดความเชื่อที่ได้รับการถ่ายทอดต่อกันมาเมื่อครั้งอดีตจวบจนปัจจุบันเพื่อร่วมประกวดกระทงประทีปชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในงานประเพณีสมมาน้ำคืนเพ็งเส็งประทีปของจังหวัดร้อยเอ็ดประจำปี 2567 กระทงประทีปที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาร้อยเอ็ดได้จัดทำขึ้นจากวัสดุธรรมชาติเป็นหลักตามกฎเกณฑ์ที่กำหนดเน้นวัสดุที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะทรัพยากรน้ำและสิ่งมีชีวิตในน้ำซึ่งวัสดุธรรมชาติที่นำมาประกอบตกแต่งก็มีในท้องถิ่นจังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดร้อยเอ็ดหลากหลายชนิดทั้งชนิดที่นำมาบริโภคเป็นอาหารหรือชนิดที่นำมาประดิษฐ์เป็นงานฝีมือทำสิ่งของเครื่องใช้ในครอบครัวอาทิ เมล็ดข้าวหอมมะลิ ข้าวที่มีชื่อเสียงของจังหวัดร้อยเอ็ด เมล็ดฟักทอง เมล็ดถั่ว เมล็ดงา ใบลานอ่อน เปลือกข้าวโพดแห้ง ดอกบานไม่รู้โรย ใบสนฉัตร และอื่นๆอีกหลายชนิด นำมาประดิษฐ์ผสมผสาน โดยใช้เทคนิคฝีมือการเย็บ การร้อย การมัด การปักกรองทอง การย้อมสี ตามขั้นตอนที่ถูกต้องเป็นชิ้นงาน จัดประกอบและตกแต่งได้อย่างสวยงาม ตามแนวคิดและรูปแบบของกระทงประทีปตามสมัยโบราณ ประยุกต์ให้เข้ากับศิลปะสมัยปัจจุบัน ตามวิถีชีวิตและศิลปะวัฒนธรรม เอกลักษณ์ของจังหวัดร้อยเอ็ด ไม่ว่าจะเป็นผ้าไหมลายสาเกต ประตูเมืองสาเกตนคร โบสถ์ ดอกอินทนิล ข้าวหอมมะลิ พระมหาเจดีย์ศรีชัยมงคล ที่ได้นำมาออกแบบลวดลายและขึ้นรูปทรง องค์ประกอบของกระทงประทีปได้อย่างลงตัวสวยงาม ดังคำอธิบายต่อไปนี้ ชั้นที่ 1 ฐานของกระทงประทีปประดับตกแต่งด้วยการเย็บแบบ หรือคนอีสานเรียกว่าตัวแมงดา หรือถึงความอุดมสมบูรณ์ของอาหารการกินตามธรรมชาติท้องถิ่นนั้นๆ ชั้นที่ 2 ตกแต่งลวดลายด้วยดอกบานไม่รู้โรย เป็นลายพญานาค 8 องค์ ความหมายทิศทั้ง 8 ทิศมีพญานาคคอยปกปักรักษาชีวิตผู้คนของจังหวัดร้อยเอ็ดและที่อื่นๆ ให้มีความปลอดภัย มีความสุข ชั้นที่ 3 ถักตาข่ายเป็นเฟื่องระย้า รอยอุบะตุ้งติ้ง เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นหอโหวดแล้วนำมาประดับตกแต่ง เปรียบเสมือนการถักทอร้อยดวงใจของชาวจังหวัดร้อยเอ็ดมารวมกันสร้างความสุข ความสามัคคี น้ำหนึ่งใจเดียวกัน ก่อให้เกิดสิ่งที่ดีงามขึ้นมาในจังหวัดร้อยเอ็ด ชั้นที่ 4 เย็บแบบหรือตัวแมงดา พร้อมกับการติดกลีบประดิษฐ์กระทงประทีปเพื่อรองรับสิ่งที่ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดร้อยเอ็ดให้โดดเด่นอวดสายตาแก่ผู้คนที่พบเห็นนั่นก็คือ ซุ้มประตูสาเกตนคร ผ้าสาเกต โบสถ์ดอกอินทนิล รวงข้าวหอมมะลิ ดังที่กล่าวมาข้างต้น รวมถึงการแกะสลักหัวแครอทเป็นนกคู่ ตามตำนานกล่าวไว้ว่า การประดิษฐ์กระทงครั้งแรก ท้าวศรีจุฬาลักษณ์หรือนางนพมาศได้แกะสลักรูปนกลงใส่ในกระทงด้วย ชั้นที่ 5 จำลองรูปทรงของกระทงประทีปเป็นส่วนหนึ่งของพระมหาเจดีย์ศรีชัยมงคล ซึ่งมีลักษณะคล้ายดอกบัวทรงแปดเหลี่ยม พร้อมกับนำตราสัญลักษณ์งานพระราชพิธี มหามงคล 72 พรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 10 พร้อมยอดฉัตร 3 ชั้น เพื่อความเป็นสิริมงคล แก่ประชาชนคนไทย และพี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ด จากที่กล่าวมาคณะครู นักเรียน นักศึกษา แผนกวิชาคหกรรม วิทยาลัยอาชีวศึกษาร้อยเอ็ดได้นำความรู้ทางด้านงานฝีมืออันมีคุณค่าของศิลปะไทยมาศึกษาออกแบบการทำกระทงประทีปได้อย่างประณีต สวยงาม มีความหมายตามแบบโบราณ ตามหลักการและหลักเกณฑ์ การประกวดทุกประการ ขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการชวลิตลำพาย ผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาร้อยเอ็ด คณะผู้บริหาร คณะครู บุคลากรทุกฝ่าย นักเรียน นักศึกษาที่ได้ให้กำลังใจ ให้การสนับสนุน จนประสบความสำเร็จ ขอขอบคุณจังหวัดร้อยเอ็ด ที่ให้การสนับสนุนประเพณี สมมาน้ำคืนเพ็งเส็งประทีปประจำปี 2567 เพื่อสืบทอดประเพณีอันดีของจังหวัดร้อยเอ็ด ให้คงอยู่คู่จังหวัดร้อยเอ็ดของเราสืบไป